คันนี้เขาติดสติกเกอร์แบบนี้นะเนี่ย ของจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยบางทีขับรุ่นธรรมดาแต่ก็อยากจะอัปเกรดเป็นรุ่นแบบนี้ใช่ไหมครับ คันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่แปะเฉยๆนะครับ เป็นของแท้นะและเป็นรุ่น Limited ด้วย อ่ะคันนี้ต้องบอกเลยว่านานๆจะมาทีอีกแล้วนะครับ กับเจ้า 4 Wheel Drive แบบนี้นะครับ คันนี้รหัสรุ่นคือเจ้า Ranger นะ เป็นตัว 2.0 Limited 4 Wheel Drive Gear Auto นะครับ เป็นปี 2020 ด้วยนะครับ ใครที่หา 4 Wheel เนี่ยจะไปขึ้นเขานะครับอาจจะไปเที่ยวนะครับ ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยมันสามารถเลือกขับ 2 ก็ได้นะ เลือกขับ 4 ก็ได้นะครับ ได้ทุกโอกาสเลยนะครับ และชุดแต่งก็จัดเต็มด้วยนะครับ มีอะไรบ้าง เริ่มจากจมูกดีกว่า ติดตั้งให้ใหม่นะครับ เป็นทรงพิแรดใหญ่ๆเต็มๆแบบนี้นะ กระจังหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็นสไตล์ Ford Raptor พร้อมตัวอักษร FORD สีแดงสดใสด้วยนะครับกันชนหน้าเบิกใหม่นะครับของ Hummer แท้เลยนะครับ พร้อมหูลากสีแดงนะ แล้วก็ยังไม่พอตามมาด้วย กันแข็งนะครับของ Hummer แท้เช่นกันนะครับ พวกตัวหูลงหูลากนะครับก็มาสีแดงเต็มระบบเลยนะครับ ยังไม่พอล้อแม็กขอบ 20 นิ้วนะครับ ลายเขากวางแบบนี้นะ มาพร้อมยาง MT33 เบิกให้ใหม่ทั้งชุดนะครับ แล้วก็มีการยกช่วงล่างให้ใหม่นะครับ อีก 2 นิ้วด้วยหน้าหลัง ตามด้วยคิ้วล้อดีกว่า คือใหญ่สุดนะ 9 นิ้วนะครับ พร้อมหมุดสแตนเลสทำให้รถเนี่ยขับไม่ยากเนาะ ล้อไม่ได้ล้นมากนะครับ แค่นิดๆหน่อยๆนะครับ ขับกำลังดีเลยนี่ แล้วก็snorkel ติดตั้งให้ใหม่นะครับแบบนี้ บันไดข้างก็เปลี่ยนใหม่นะ เป็นของ Raptor นะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยพระเอกของผมนะครับคือเจ้า สติกเกอร์ลายพี่เสือแบบนี้นะครับ เพิ่มความดุดันเข้าไปนะครับ ตามมาด้วยราวหลังคานะครับ roll bar เหล็กก็ติดตั้งให้ครบชุดนะครับ 4WD Off Road แบบนี้นะครับ นี่ของแท้นะ ของแท้ของแท้4x4 นะครับ และไฟท้ายก็เปลี่ยนให้ใหม่อีกแล้วนะครับ เป็น LED สวยๆ แล้วก็เป็นสี smoke chrome นะ บัมเปอร์ท้ายติดตั้งให้ใหม่แบบนี้นะครับกันชนท้ายเปลี่ยนใหม่แบบนี้นะครับ พร้อมหูลาก เซ็นเซอร์เดิมยังใช้งานได้อยู่นะ 4 จุดแบบนี้นะครับ และกระบะ liner คันนี้ โอ้โห ใหม่มากๆนะครับ กับเลขไมล์50,000 โลเพื่อนๆก็สภาพประมาณนี้แหละนะ แล้วก็เป็นของตัวฟอร์ดแท้ด้วยนะครับ แข็งแรงทนทานนะ มาชมภายในดีกว่า รุ่นนี้เป็นตัว Limited เนี่ย เบาะเดิมมีอยู่แล้วนะครับ เป็นตัวเบาะหนังสีดำเลย คันนี้กลิ่นยังค่อนข้างหอมอยู่เลยนะ เป็นกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยเพื่อนๆ มาพร้อมกับตัว ระบบ 4 Wheel Drive ที่มีมาให้นะครับ 2 ล้อความเร็วสูงนะครับ 4 High 4 ล้อความเร็วสูง แล้วก็ 4 Low ก็สามารถเข้าป่าเข้าเขาได้ด้วยนะครับ นี่แล้วก็เกียร์รุ่นนี้นะครับ เป็น 10 speed แล้วนะครับ พอได้เครื่องยนต์ 2.0 มาเนาะ ขับสนุกมากขึ้นนะครับเนี่ยเห็นไหมเลขไมล์แค่ 50,000 กับ 51 กิโลเท่านั้นนะครับ จอกลางก็มาครบ แอร์ก็ใช้งานง่าย นานๆจะมาทีได้ปีใหม่ด้วยอ่ะ ปี 2020 เลยนะ ไมล์ก็น้อยด้วยนะ มาดูเครื่องยนต์ดีกว่านะครับ รุ่นนี้เป็นตัว Minor Change ใช่ไหมครับ จะได้เครื่องยนต์ที่หน้าตาใหม่ขึ้นเนาะ เป็นตัว 2,000 นะครับ เทอร์โบ 180 แรงม้า แรงขึ้นนะครับ CC น้อยลง แล้วก็โครงสร้างโหก็ 50,000 โลสวยอยู่แล้วนะครับ นี่ แก้มซ้ายนะครับ เห็นไหมน็อตไม่มีขยับนะ คานหน้าคานกลางสติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบนะ คานฝั่งนี้นะครับ แล้วก็แก้มฝั่งซ้ายนะครับ ก็เรียบร้อยดีนะครับ ฝาโปร่งแท้โรงงานนะครับโลโก้ฟอร์ดอยู่ครบ เม็ดสปอร์ต เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามหมดนะครับ ประตู4บานรอบคันก็เดิมเช่นกันด้วยนะครับอ่ะมาฟังราคาดีกว่านะครับ คันนี้เนี่ยเอาไปไม่ต้องทำเพิ่มแล้วนะ ผมทำให้แบบครบชุดเต็มระบบแล้วนะ ผมเสนอขายนะครับให้เพียง 739,000 บาทเท่านั้นนะครับ 739 ชุดแต่งจัดเต็มปีใหม่ไม่น้อย4 wheel drive ด้วยนะครับ perfect เลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ซื้อเงินสดก็ได้ ผมมีบริการไฟแนนซ์นะ ไม่ต้องกลัวนะ ทุกที่ทั่วประเทศนะครับ ถ้าเรื่องผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถนะ ผมก็จะส่งให้ฟรีทั่วประเทศเช่นกันนะครับ ที่สำคัญยังรับประกันเครื่องเกียร์อีก 1 ปี 20,000 กิโลด้วยนะครับ และสุดท้ายซื้อต้นตาลต้องได้ รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆ แน่นอน